Patch Note ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ส่วนแรกเลยจะเป็นส่วนของ General อันนี้ไม่มีใน Patchnote นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหาห้องเร็วขึ้นแล้ว แต่ว่าคุณภาพห้องก็ ตอนนี้ระยะตีของพวก creep ตีไกลเนี่ย มันจะต้องเข้าไปใกล้ป้อมมากขึ้นและทำให้ฝั่งที่กันป้อมอยู่มันเข้าไป last creep ต่อย creep ง่ายขึ้น ตอนนี้เนี่ยผู้เล่นไม่สามารถสไลด์ยิงป้อมแรกได้แล้ว เพราะว่าเกมบังคับให้ผู้เล่นต้องเข้าไปใกล้ป้อมมากขึ้นเพื่อที่จะทำ damage เพราะงั้นตามนั้นสไลด์ยิงป้อมไม่ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยป้อม guardian หรือป้อมแรกเนี่ยลด damage ที่ได้รับจากพวก creep ลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเริ่มเกมเลย แล้วพอผ่านไปทุกๆหนึ่งนาทีก็จะกัน damage น้อยลง เป็นกัน หกสิบ กัน ห้าสิบ กัน สี่สิบ ไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเพิ่ม damage ที่ได้รับจากพวก creep สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอน สิบ นาที เรื่องนี้เนี่ยเพื่อป้องกันไม่ให้ช่วงต้นเกมเนี่ยมันโดน snowball หนักเกินไป บางทีเลนคู่โดนฆ่า สอง ตัวฮีโร่อีกฝั่ง สอง คนช่วยกันดัน creep wave เข้าป้อมตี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 ป้อมแตกเลยในประมาณไม่กี่นาที ตรงนี้ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยป้อม guardian ทำ damage กับผู้เล่นเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยทำให้เวลาได้ป้อมอาจจะยากขึ้นนิดหน่อย เปลี่ยนเวลาเกิดของแคมป์กลางลดลง สอง นาที แล้วก็แคมป์ใหญ่เพิ่มขึ้น หนึ่ง นาที Teleporter ตอนนี้เกิดตอน แปด นาทีละ ตู้สล็อตเปลี่ยนเป็นเกิดตอน แปด นาที แล้วก็เกิดทุกๆ สี่ นาทีแทน แล้วก็ที่เคยเล่าไปว่าตอน สิบ นาทีเนี่ยเวลา creep ตายเนี่ยมันจะมีวิญญาณเกิด แล้ววิญญาณนั้นอ่ะคือ soul ทั้งหมดที่เราจะได้จาก creep ตัวนั้นเลย ปกติมันจะเป็นอย่างเงี้ยตอน สิบ นาที ตอนนี้จะลดลงมาเหลือ แปด นาทีแล้วก็อาจจะอยากให้lane phase เนี่ยจบตอน แปด นาทีแล้วมั้ง ต่อไปดูส่วนที่สำคัญเกือบที่สุดใน patch นี้เลยดีกว่า Golden Statue หรือว่าไอ้รูปปั้นไหทองคำนั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนไหทองเนี่ยจะเกิดใหม่ทุกๆ สาม นาที ลดลงเป็นเหลือทุกๆ สอง นาทีแทน ทำให้ไอ้รูปปั้นทองเนี่ยมันเกิดบ่อยมาก เท่านั้นยังไม่พอ คือรูปปั้นทองเนี่ยมันจะมี tier อยู่ สอง tier มาก่อน ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น สาม tier ละ tier แรกมันก็จะเกิดตอน สอง นาทีใช่ไหม แล้วมันก็จะอัปเกรดเป็น tier สองตอน สิบ นาที แล้วก็อัปเกรดเป็น tier ที่ สาม ตอน ยี่สิบห้า นาที ซึ่ง stat ที่มันให้เนี่ยเยอะมากๆเลย มัน buff stat การเพิ่มเลือดด้วย จาก สิบห้า ตอน tier สอง แล้วก็ ยี่สิบ ตอน tier สาม เป็น ยี่สิบ ตอน tier สอง แล้วก็ สามสิบ ตอน tier สาม ซึ่งเยอะมาก ตอนนี้การฟาร์มไหทองอ่ะคุ้มมากๆเลย ยิ่งมันเกิดเร็วขึ้นทุกๆ สอง นาทีด้วย เราฟาร์มป่าเสร็จเราไปหาฟาร์มพวกไหทองคำกลับมาฟาร์ม creep ฟาร์มป่า ฟาร์มไหฟาร์ม creep ตอนนี้คือตัวเราจะเก่งขึ้นเร็วมาก ด้วยความที่ไหทองเนี่ยมันเกิดเร็วอะ mid boss ตอนนี้มี regen เลือด สิบห้า หน่วยแล้ว เมื่อก่อน mid boss เนี่ยจะ buff เลือด creep เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น buff ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนตายครั้งที่ หนึ่ง buff เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนตายครั้งที่ สอง แล้วก็ buff เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนตายครั้งที่ สามหมายถึง mid boss ตายอะนะ ความเร็วในการเกิดก็ปรับเหมือนกัน ตายครั้งที่ หนึ่ง สอง สามทำให้เราเกิดเร็วขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ แล้วก็ส่วนที่สำคัญที่สุดของการปรับ patch นี้เลยคิดว่าน่าจะเป็น urn ตอนนี้ศัตรูสามารถเห็นได้แล้วว่าคนที่ขน urn อยู่เนี่ยอยู่ตรงไหนของ map แล้วก็ตอนนี้คนที่ถือ urn อยู่อะถ้าเกิดโดนชาร์จต่อยใส่อะ urn จะ drop ไม่แก้ปัญหาเวลาแบบคนที่ไม่สนอะไรเลยวิ่งมาส่ง urn เฉยๆแล้วก็ได้เงินไปเลย ตอนนี้ก็จะสามารถใช้การต่อยหนักแก้ได้แล้ว ที่สำคัญเลยก็คือ ตอนนี้ถ้าส่ง urn สำเร็จอะทุกคนในทีมเนี่ยก็จะได้ buff จากไหทองคำด้วย หนึ่ง buff แล้วก็เงินที่ได้จาก urn เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ซึ่งตอนนี้การขน urn นี่เป็นอะไรที่คุ้มมากเลย นอกจากได้เงินแล้วยังได้ stat ทุกคนอีก แล้วก็ตอนนี้ comeback mechanic เนี่ยก็คือการที่สมมติว่าเราเงินตามแล้วเราไปฆ่าอีกฝั่งที่เงินนำอยู่อะเราจะได้เงินเยอะกว่าเดิม ตอนนี้มันจะคำนวณไม่ได้คำนวณตามทีมแล้ว เมื่อก่อนก็คือเราทีมเราเงินน้อยไปฆ่าอีกฝั่งเงินที่ทีมเยอะกว่าเราได้เงินเยอะ ตอนนี้จะนับเป็นคนเอา ก็คือถ้าอีกฝั่งคนคนนั้นนะของอีกฝั่งเงินเยอะกว่าเรา เราฆ่าก็จะได้เงินเยอะขึ้น ไม่ได้นับเป็นทีมละ ตอนนี้เวลาเราได้ป้อมแล้วเราโดน deny soul เนี่ย เราจะเสียเงินน้อยลง ไม่ให้ทีมที่เอา objective เนี่ยมันเสียเงินเยอะเกินไป เมื่อก่อนนี่เอาป้อม Walker ได้ปุ๊บถ้าโดน deny หมดนี่คือเสียเงินมหาศาลเลย ตอนนี้มันก็ปรับลงเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้โล่ bullet เราจะไม่ลดจากการโดน creep โดนป้อมหรือว่าโดน mid boss ตีแล้วเรื่องสุดท้ายตอนนี้มีภาษาไทยในเกมแล้ว สามารถไปปรับได้ตรง option เลย ต่อไปจะมาดูที่การปรับฮีโร่กัน Abrams เนี่ยปรับเลือด base health จาก หกร้อย เหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าไปได้เลือดเพิ่มต่อเลเวลจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบสี่ โดยถ้าเกิดเวลเต็มแล้วอ่ะก็คือเมื่อก่อนอ่ะจะเป็น หนึ่งพันสี่สิบแปด แต่ว่าตอนนี้เวลเต็มจะเป็น หนึ่งพันสี่สิบหก ก็คือเอามาลดความเก่งของ Abrams ช่วงต้นเกมแหละ ให้มันเลือดน้อยลงนิดหน่อย ปรับ bug ที่ shoulder charge เนี่ยมีผลกับ sensitivity เมาส์มากเกินไป เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเมาส์เราไวเนี่ย Abrams มันสามารถหันตัวได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลย ตอนนี้ก็แก้ bug ไปแล้ว แล้วก็ตอนใช้ ulti เนี่ยตอนลอยจะสามารถขยับตัวได้เยอะขึ้น จะได้ไม่ไปชนแง่งอะไรเล็ก ๆ แล้วก็ติดอีก ต่อไปปรับ Bebop ปรับเยอะมากเลย แล้วก็ปรับ Bebop เนี่ยมีมันมีของวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสองเนี่ยก็มี minor patch หรือว่า patch เล็กมาปรับ Bebop เพิ่มด้วย เพราะงั้นจะสรุปรวมทั้งสอง patch เลยแล้วกัน Bebop ตอนนี้เวลาระเบิดโดนศัตรูเนี่ยจะได้ stack damage ของระเบิดเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ต่อศัตรูที่โดน ตอนแรกปรับมามี cap ที่ สิบห้า ตอนนี้ไม่มี cap แล้วนะ ก็คือ stack ได้เรื่อยๆ ไอ้เลขที่เขียนตรง skill ระเบิดอ่ะมันคือ damage ที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์บอกไว้แล้ว อย่างเลข สาม ก็คือเพิ่ม damage สามเปอร์เซ็นต์เลข หก ก็คือเพิ่ม damage หกเปอร์เซ็นต์แค่เขานับว่า สามเปอร์เซ็นต์คือหนึ่ง stack เฉยๆ เวลาตายเนี่ยเราจะเสียสอง stack หรือก็คือเสีย หกเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตอนนี้ hook ของ Bebop เนี่ยโดน creep แล้วตอน patch วันที่ สิบเอ็ด จะบอกว่าฆ่า creep เลย แต่ตอนนี้ patch วันที่ สิบสอง แก้มาแล้ว ก็คือ creep ไม่ตายแล้วทำให้คุณเนี่ยสามารถแปะระเบิดแล้วก็ชก creep กลับไปได้เพื่อทำ damage อ๋อแล้วก็เพิ่มระยะ hook คืนแล้วจาก ยี่สิบห้า เป็น สามสิบ เมตร Hyper Beam slow ลดลงจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยไม่สเกลตามสปิริตแล้ว แต่ว่าจะเพิ่มให้แทนจาก แปด วิเป็น สิบเอ็ด วิ Uppercut ตอนที่ต่อยศัตรูลงพื้นเนี่ยจะมีวงรอบศัตรูทำให้ศัตรูในวงนั้นอ่ะโดน fire rate slow สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า วินาที Dynamo ถ้า Quantum Entanglement cooldown เพิ่มขึ้นจาก สิบสองจุดห้า วิเป็น สิบห้า วิ แต่ว่า tier สามจะให้ลด cooldown เพิ่ม สี่ วิมา แล้วก็บอกว่าอัปเกรดครั้งที่ สอง ของ Kinetic Pulse เนี่ยจะเพิ่ม damage แค่กระสุนเท่านั้น จะไม่เพิ่ม damage ของ melee ต่อไป Grey Talon ระยะเวลายิงต่อนัดช้าลง แต่ว่าก็ damage โดยรวมก็เท่าเดิม แก้ bug skill Rain of Arrow แล้วก็ Guided Owl นิดหน่อย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยความเร็วในการยิงของ Grey Talon เนี่ยไม่ scale ตาม Spirit Power แล้ว แต่ว่าตอนนี้ความแรงของกระสุน Grey Talon เนี่ย scale กับ Spirit Power แทน แล้วก็ Move Speed ของ Grey Talon เนี่ยไม่ scale ตาม Spirit Power แล้ว แต่ว่าเพิ่ม Stamina ให้แทนจาก สาม เป็น สี่ Guided Owl ที่ patch ที่แล้วเนี่ยปรับถ้าฆ่าได้หลังจากที่โดน สาม วิเนี่ยจะยังได้ Spirit อยู่เพิ่มขึ้นให้เป็น สี่ วิแทน แก้ bug ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาต้องเป็นคนฆ่าเท่านั้นถึงจะได้สปิริตตอนนี้แค่ตายก็พอแล้ว Haze Fixation Stack Passive ของ skill สามเนี่ยเพิ่มขึ้น Max Stack จาก สามสิบ เป็น สี่สิบ แต่ว่า damage ที่ได้จาก tier สามเนี่ยจะลดลงจาก ศูนย์จุดสอง เป็น ศูนย์จุด จุดหนึ่งห้า ตอนนี้สกิล Ultimate Bullet Dance เนี่ย เมื่อก่อนจะยิงทีละตัว ตอนนี้จะยิงเป็นทีละ สอง ตัวแต่เริ่มเลยนะ แต่ว่าแลกเปลี่ยนกับการที่ไม่มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Fire Rate แล้ว แล้วก็ไม่มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Evasion ด้วย แล้วก็ tier สามจากเมื่อก่อนเพิ่มยิงอีกตัวหนึ่งกลายเป็นหลบหลีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Bullet Dance Speed บวก สอง แทน Infernus สกิลหนึ่ง Catalyst Damage Amp ลดลงจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเพิ่มให้ tier สามแทนจาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ late game คือเท่าเดิม แต่ว่าเขาไม่ได้อัพสกิลหนึ่ง สามขั้นกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะงั้นก็เป็นการ nerf Infernus แบบต้นเกมกลางเกมแบบไกลๆนะ Ivy ไม่มีอะไรเลย ปรับมุมกล้องให้ Ivy เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมุมมอง Ivy เนี่ยต่ำอย่างก็เล่น Torbjorn เลย แถมตัว Ivy เนี่ยบังแทบทั้งจอ แล้วก็มีการปรับปุ่มให้เหมือนตอนที่ Vindicta บิน จะได้ไม่สับสนกัน Lady Geist แก้ bug เวลากดสกิลหนึ่งโดนหลายตัวแล้วบางตัวโดน damage ไม่เหมือนเพื่อน แล้วก็สกิล Light Dame สามารถกดใส่เพื่อนได้แล้ว แต่ว่าเหมือนยัง bug bug อยู่มั้ง แล้วก็มีการการกดพลาดและเมื่อก่อนบางทีเรารีบๆกด สอง ทีแล้วมัน cancel เลย ตอนนี้ก็จะไม่ cancel ละ จะมีระยะเวลาให้เรากดพลาดอยู่สกิล Malice ลดระยะเวลา slow จาก หก วิเหลือ สี่ วิ แล้วก็ลดระยะเวลาการ amp damage จาก สิบหก วิเหลือ สิบสาม วิ แล้วก็สามารถดูได้แล้วว่าอีกฝั่งเนี่ยมี stack Malice อยู่เท่าไหร่บนหัวศัตรูนะ Lash base damage กระสุนเนี่ยลดลงจาก สิบ เหลือ เก้า แล้วก็สกิลสาม Frog เนี่ยจะโดน nerf เรื่องการ heal ลง เมื่อก่อนโดนฮีโร่เนี่ย heal แปดสิบ ตอนนี้จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็โดน creep เนี่ยเมื่อก่อนจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ McGinnis ตอนนี้จะไม่มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Spirit Resist ตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว แต่จะเปลี่ยนเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Bullet Resist แทน การอัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ของกิลป้อมเนี่ยจะไม่ได้เพิ่ม หนึ่ง ชาร์จ แล้วป้อมจะลดระยะเวลาการอยู่เนี่ยจาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบสี่ วิ แล้วก็ลด cooldown จาก สามสิบ เหลือ ยี่สิบสี่ วิเท่ากัน สเกลเลือดของป้อมจะลดลงจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระยะเวลาในการ recharge จะลดลงจาก ห้า วิเหลือ สาม วิ แต่ว่าเพิ่มระยะการไล่ให้แทนจาก สิบห้า เมตรเป็น ยี่สิบ เมตร แต่ว่าลดเลือดไปแต่ป้อมจะถึกขึ้นกับพวก creep เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะทน damage จากพวก Objective เพิ่มขึ้นด้วยจากพวก mid boss หรือว่าป้อมเนี่ยจะ หกสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แก้ bug ricochet นิดหน่อย แล้วก็ตอนวางป้อมเนี่ย ป้อมมันจะทำงานเร็วขึ้นจาก หนึ่ง วิเป็น ศูนย์จุดสองห้า วิ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นด้วยจาก ศูนย์จุดสามห้า วิเป็น ศูนย์จุดสอง วิ สกิล Ultimate Heavy Barrage จะเพิ่มระยะรัศมีจาก สี่จุดห้า เมตรเป็น ห้า เมตร Mirage สกิลทอร์นาโดเนี่ยเคลื่อนที่สัมพันธ์กับระยะทางที่ไปและเมื่อก่อนมันจะสัมพันธ์กับระยะเวลาเฉยๆ สมมุติออก Improve Reach มาทอร์นาโดพุ่งไปไกลแค่ไหน เราก็จะไปอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ตอนนี้ศัตรูที่มี Fire Scarab ติดอยู่ที่ตัวแล้วเนี่ย ตอนที่เราปา Fire Scarab ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะทะลุคนนั้นไปเลย สกิล Jin's Mark base damage ลดลงจาก สิบหก เหลือ สิบสอง แต่ว่าไปเพิ่ม scale ตาม Spirit แทนจาก ศูนย์จุดสี่ เป็น ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็ระยะเวลาในการเปิดเผยตัวศัตรูบน minimap เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก สอง วิเป็น สาม วิ ก็คือ nerf ช่วงต้นเกมของสกิลนี้แหละ เพราะว่ามันกดดันเลนดีมากเลย แต่ว่าไป buff ตอนช่วง late game แทน ตอนนี้สกิล Traveler สกิล Ultimate เนี่ยเราจะมองเห็นตรงตำแหน่งที่เราไปได้แล้ว ระหว่างที่เราไล่อยู่ จะได้ไม่หลงตอนลงไป แล้วก็ปรับการอัพสกิล Traveler หน่อยหนึ่ง tier หนึ่งเป็นบวกเพิ่ม Move Speed สอง เมตร per sec tier สองลด cooldown สามสิบ วิ แล้วก็ tier สามเนี่ยเพิ่ม fire rate จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ Mo & Krill buff มาก็คือเอา tier หนึ่งออก เมื่อก่อน tier หนึ่งจะเป็นลด cooldown ยี่สิบแปด วิ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Bullet Resist ตอนที่ไล่แทน แต่ว่าลด cooldown skill นี้แต่เริ่มเลยจาก เก้าสิบห้า วิเหลือ เจ็ดสิบห้า วิ Paradox damage bullet ต่อเลเวลเพิ่มขึ้นจาก ศูนย์จุดสามสาม เป็น ศูนย์จุดสี่ห้า Time Wall ระยะเวลากระสุนที่ผ่านม่านเนี่ยจาก หนึ่ง วิเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด วิ ก็คือผ่านม่านเร็วขึ้นนั่นแหละ แก้ bug ที่ Time Wall เนี่ยเวลาหันหน้าลงแล้วมันไล่ไม่ได้ ตอนนี้ก็แก้แล้ว skill Ultimate Paradoxical Swap เพิ่ม cooldown จาก สี่สิบแปด วิเป็น หกสิบห้า วิ ลดระยะทางจาก สามสิบ เมตร เหลือ ยี่สิบห้า เมตร แล้วก็ตอนนี้อัปเกรดขั้นที่หนึ่งเนี่ยจะลด cooldown สิบห้า วิ แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สามเนี่ยจะเพิ่มระยะ ยี่สิบ เมตร และ nerf ช่วงต้นเกมไปแล้วก็ไป buff ช่วง late game แทน แต่ว่า Paradox มันตัวต้นเกมกลางเกมอยู่แล้วอะถือว่า nerf หนักอยู่นะสำหรับ skill Ultimate skill Pulse Grenade หรือว่า skill ระเบิดเนี่ยลดรัศมีจาก เจ็ด เมตรเหลือ หก เมตร แต่ว่าเพิ่ม damage amp per stack จาก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น หกเปอร์เซ็นต์ไป nerf tier สามลงก็คือไม่มี damage amp สองเปอร์เซ็นต์ให้แล้ว แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มรัศมีอีก หนึ่ง เมตรแทน โดยรวมๆแล้วก็คือ nerf นั่นแหละ หลักๆเลย Pocket Damage Fall Off ของ shotgun เนี่ยจะลดลงจาก ยี่สิบสอง เมตรเหลือ สิบหก เมตร คือยิงเกิน สิบหก เมตรไป damage ไม่มีแล้ว เมื่อก่อนต้อง ยี่สิบสอง เมตร skill Satchel หรือ skill สาม ตอนนี้ Respect Line of Sight แล้ว คือตอนนี้แทบไม่มี skill ไหนไม่ Respect Line of Sight แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้จะโชว์บอกแล้วว่าระยะของ skill นี้เนี่ยถึงไหน Nerf damage per sec ของ Affliction ลงจาก scale ตาม Spirit ศูนย์จุดสี่ เหลือ ศูนย์จุดสามสี่ skill Barrage ลดระยะลงจาก หกจุดห้า เมตร เหลือ สี่จุดห้า เมตร แล้วก็ สอง เมตรที่หายไปเนี่ยจะไปเพิ่มตอนอัปเกรดขั้นที่ สาม nerf หนักสุดน่าจะเป็น skill สามนี่แหละ Seven ตอนนี้ base regen เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดห้า เป็น สาม ทำให้ยืนเลนง่ายขึ้นมากเลย Move Speed ที่ scale กับ Spirit Power เนี่ยลดลงจาก ศูนย์จุดศูนย์สองแปด เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็คือลดลงมานิดหน่อย แล้วก็ skill Lightning Ball tier สามเนี่ยเพิ่มรัศมีจาก หนึ่ง เมตรเป็น สอง เมตร ก็คือลูกบอลใหญ่มาก Chief ได้รับ buff มามหาศาลเลย เริ่มจาก skill Slice and Dice damage scaling จาก หนึ่งจุดสอง เป็น หนึ่งจุดสาม ก็คือแรงขึ้นได้แหละ แล้วก็ tier หนึ่งเนี่ยลด cooldown จาก
ลด สามจุดเจ็ดห้า วิ เป็นลด สี่ วิ
เอ่อ Lord Rage เนี่ยจะลดช้าลงจาก ศูนย์จุดสามห้า เป็น ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็มันจะมีระยะเวลาก่อนที่ Lord Rage จะลด เมื่อก่อนจะเป็น เจ็ด วิ ตอนนี้เป็น สิบสอง วิแล้ว ต้องใช้เวลา สิบสอง วิเลยกว่า Lord Rage จะลดซึ่งนานมาก ทำให้ Chief เนี่ยคง Lord Rage ไว้ง่ายขึ้นเยอะเลย Vindicta ปรับ damage fall off เหมือนเดิมแล้ว nerf patch ที่แล้วไปตอนนี้ปรับกลับไปเหมือนเดิมแล้ว ก็คือ damage fall off ที่ หกสิบสี่ เมตร ลด damage กระสุนต่อเลเวลจาก ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เหลือ ศูนย์จุดห้าห้า แล้วก็ตอนนี้ระยะเวลาในการบินเนี่ยไม่ scale ตาม Spirit Power แล้ว ซึ่งดีละไม่งั้นมันบินทั้งวันเลย แต่ว่า tier สองจะเปลี่ยนเป็นเพิ่มเวลา หก วิแทน ตอนนี้ Vindicta มี Move Speed ที่ เก้า หน่วย เมื่อก่อนที่พื้น Vindicta มี Move Speed เท่าไหร่ ตอนบินก็คือเท่านั้นเลย แต่ตอนนี้เปลี่ยนละ สมมุติออกไอเทมเพิ่ม Move Speed มา สอง ตอนบินเนี่ยจะได้เพิ่มแค่ หนึ่ง แทน ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไอเทมที่ออกมานั่นแหละ ตอนนี้ Vindicta ไม่มี base Bullet Resist สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็เลือดที่ได้ต่อเลเวลเนี่ยจะลดลงจาก ยี่สิบ เหลือ สิบห้า การยิงแต่ละนัดของ Vindicta จะช้าลงจาก ศูนย์จุด จุดสองสอง เป็น ศูนย์จุดสองหก แต่ว่าโดยรวมแล้ว ดี พี เอส จะเท่าเดิม ระยะเวลาที่ศัตรูติดสกิล Stake เนี่ยจะลดลงจาก สอง วิเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า วิ อันนี้ nerf ในระดับหนึ่งเลยก็คือ Assassinate เนี่ย เมื่อก่อนพอเรายิงโบนัส soul ที่เราได้เนี่ยจะเข้าตัวเราเลย แต่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็น Unsecure Soul แปลว่าถ้าเกิดเรายิงศัตรูตายแล้วเราตายด้วยเนี่ย soul ที่เราได้ก็คือศัตรูก็เอาไปได้เลยนะ ระวังไว้ด้วย แล้วก็ตอนนี้ถ้าเราบินยิงเนี่ยจะโดน penalty การยิงเหมือนตอนที่เราอยู่บนพื้นเลย ก็คือเวลาเราอยู่บนพื้นเนี่ยเวลาเรายิงเราจะโดน penalty เดินช้าลงนิดหน่อยอ่าตอนนี้เวลา Vindicta ยิงบนฟ้าก็เหมือนกัน ก็จะโดนนิดหน่อยเหมือนกัน ลดความเร็วในการบินลงนิดหน่อย แล้วก็สกิล Crow Familiar ที่เป็น damage เปอร์เซ็นต์จะไม่มีผลกับ mid boss แล้ว Viscous Ghoul Ball หรือว่าสกิล ulti เนี่ยไม่มีผลแล้วตอนที่กด Ethereal Shift เมื่อก่อนนี่ Ghoul Ball โดนศัตรูติดกำแพงแล้วกด Ethereal Shift คือศัตรูโดนชนจนตายเลย ตอนนี้ก็แก้ไปแล้ว แก้ bug เกี่ยวกับ Superior Stamina ใน Ghoul Ball นิดหน่อย
ลดระยะเวลา stun ของกูบอลลงจาก หนึ่ง วิเหลือ ศูนย์จุดเจ็ด วิ
Spatter เนี่ย damage ลดลงจาก หนึ่งร้อย เหลือ เก้าสิบ อัปเกรดขั้นที่สองเนี่ยก็ลด damage จาก เจ็ดสิบ เหลือ หกสิบ เหมือนกัน แต่ว่าจะไปเพิ่มสกิล Spirit Damage จาก หนึ่งจุดห้า เป็น หนึ่งจุดเก้า แทน ก็คือต้นเกมจะเบาลง แล้วก็ไปแรงขึ้นตอน late game นั่นแหละ แล้วก็แก้ bug เกี่ยวกับ Puddle Punch นิดหน่อย Warden Alchemical Flash หรือว่าไอ้สกิลปาขวดเนี่ยลด cooldown ลงจาก สิบสี่ เหลือ สิบสอง วิ เพิ่ม damage จาก ห้าสิบห้า เป็น หกสิบห้า จะเปลี่ยนอัปเกรดขั้นที่หนึ่งเป็นลด stamina อีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็อัปเกรดขั้นที่สองจะเป็นเพิ่ม damage ห้าสิบ สกิล Ultimate Last Stand เนี่ยลดระยะเวลาการไล่ลงจาก สองจุดสอง วิเหลือ สอง วิ แล้วก็เพิ่มระยะให้เป็นจาก สิบสอง เป็น สิบสาม ด้วย ถือว่า buff ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ Warden Raid สกิล damage ของสกิลปาไพ่ของ Wraith เนี่ยลดลงจาก หนึ่งจุดสอง เหลือ หนึ่งจุดหนึ่ง
แล้วก็การชาร์จไพ่จากการใช้ melee เนี่ยจะน้อยลงจากเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Yamato
ก่อนพูดถึงสกิลขอพูดถึงเสียงพากย์ก่อน ตอนนี้เสียงยามาโตะจะพากย์โดยคนญี่ปุ่นแท้ๆแล้ว เดี๋ยวลองฟังดู
一刀両断にしてやる。私は戦い続ける。貫いてやる。死をもたらしてやろう。
โคตรเท่ เพิ่ม cooldown Power Slash จาก แปดจุดห้า เป็น สิบจุดห้า วิ ก็คือเพิ่มมา สอง วินั่นแหละ แล้วก็ สอง วิเนี้ยจะไปลดให้อีกทีหนึ่งตอนที่อัปเกรดขั้นที่สอง สกิล Shadow Transformation จะไม่ให้ Bullet กับ Spirit Resist เราแล้ว แล้วก็ลดระยะเวลาจาก สี่จุดห้า วิเหลือ สี่ วิ โดน nerf หนักอยู่นะ Yamato
จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุป patch note ประจำวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม คิดว่า patch note อันนี้อาจจะเป็นอันสุดท้ายแล้วที่ทำที่เป็นแบบให้ดูแต่ละตัวละครเลยว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างหนึ่งคือมันใช้เวลานานระดับหนึ่งเลยในการทำอย่างที่เห็นว่า patch มาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด แล้วแต่ว่าคลิปเพิ่งลงวันที่ สิบสาม อาจจะช้าไปหน่อยหรือเปล่า แล้วก็สองคือคิดว่าจะเอาเวลาทำ patch note เนี่ยมันเอาไปทำคลิปอื่นๆดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว patch note เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันวันที่มันมานั่นแหละในไลฟ์ แล้วเดี๋ยวจะตัดจากไลฟ์ลงเป็นคลิปแยกให้ แบบนั้นน่าจะดีกว่ามั้งไม่รู้เหมือนกัน ใครมีความเห็นอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการทำคลิป raid อยู่ รอดูได้เลย ก็ประมาณนี้ ขอบคุณ member ทุกท่านที่สมัครเข้ามาด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ